เสียงเอื้อนเอ่ยร้องขอขนมห่อเป็นส่วนหนึ่งในบทเพลงขอทานของน้องๆโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ ซึ่งจากคำบอกเล่าต่อๆกันมาของปราชญ์บ้านพิหารแดงเล่าว่า เพลงขอทานเพื่อร้องขอขนมห่อเป็นกิจกรรมตามประเพณีกึ่งนันทนาการของหมู่บ้านพิหารแดงจังหวัดสุพรรณบุรี ที่นิยมเล่นในช่วงเทศกาลออกพรรษาของทุกปี
ก่อนออกพรรษาหนึ่งวันเนี่ย ก็จะมีการทำขนมใช่ไหมทีนี้ว่า เราก็จะมาอะไรแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยน ขนมที่จะใช้ในในในการทำบุญในวันรุ่งขึ้นนะ ก็เลยทีนี้ก็มีเพลงตั้งแต่ตั้งตั้งแต่เดิมมานะ ก็เลยใช้เพลงอันนั้นมาก็รวบรวมกัน ก็คือพวกที่มีความสามารถในการร้องรำทำเพลง มีดนตรีบ้างมีการร้องบ้างรวมกันแล้วก็ลงเรือไป
โดยเนื้อหาของเพลงแบ่งออกเป็นสามส่วน คือการเกริ่นถึงสาเหตุที่ต้องมาขอทาน การร้องเพื่อขอความเห็นใจและเชิญชวน ให้ชาวบ้านทำบุญกุศลในการบริจาคทาน และการร้องเพื่อกล่าวขอบคุณ และอำนวยพรให้กับผู้บริจาคทาน ซึ่งคำพูดและคำร้องจะเป็นเนื้อความสั้นๆ และต้องร้องทุกบ้านที่ไปขอ จึงต้องมีผู้ร้องหลายคนผลัดเปลี่ยนเป็นผู้ร้องและลูกคู่ มีกลองฉิ่งฉาบกรับและโมง เป็นเครื่องประกอบจังหวะตามความถนัด ก่อนจะเลือนหายไปจากหมู่บ้าน แทนการเข้ามาของวัฒนธรรมสมัยใหม่ เป็นเวลากว่า สามสิบ ปี ที่เพลงขอทานเพลงพื้นบ้าน ได้หายไปจากหมู่บ้านพิหารแดง อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ด้วยเกรงว่าเพลงพื้นบ้านขอทานจะหายไปจากท้องถิ่น โรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ จึงได้ร่วมกับชาวบ้านพิหารแดง ฟื้นคืนและสืบสานเพลงขอทานให้กลับคืนสู่ท้องถิ่นอีกครั้ง โดยปราชญ์ท้องถิ่นบ้านพิหารแดง ได้รวบรวมศิลปะพื้นบ้าน เพลงขอทาน ที่มีการบอกเล่าสืบต่อกันมา ถ่ายทอดสู่น้องๆเยาวชนโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ พร้อมถูกบรรจุเข้าหลักสูตรการเรียนการสอนของโรงเรียน
เพลงขอทาน เราก็ไม่อยากให้ ตรงนี้มันสูญไปก็เลยเอาบรรจุเข้า กับหลักสูตรท้องถิ่น แล้วก็ขอเงินงบประมาณจากเขตพื้นที่ นะได้ปีละปีละหกพันนะ เพื่อ เพื่อให้ ครู ภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยได้มีค่าใช้จ่ายในการที่จะมาช่วยสอนเด็กครับ
น้องจูไรรัตน์โคโตและเพื่อนๆ เป็นนักเรียนรุ่นที่สองที่มีใจรัก และร่วมสืบสานเพลงขอทาน ทุกเย็นหลังเลิกเรียน เด็กๆจะร่วมซ้อมให้พร้อมสำหรับการแสดง เพื่อเผยแพร่ศิลปะเพลงขอทาน โดยเด็กๆต่างหวังว่า คนไทยจะร่วมอนุรักษ์ และรู้จักเพลงขอทานมากขึ้น
ก่อนที่จะมาหัดเรียนเพลงขอทานนี่หนูรู้จักไหมคะว่าเพลงขอทานคืออะไร
ไม่ไม่ทราบค่ะ
ค่ะแล้วหนูเริ่มหัดเรียนเมื่อไหร่คะ
ประมาณอยู่ป สี่ค่ะ
ค่ะค่ะรู้สึกยังไงคะกับเพลงพื้นบ้านที่เราเข้ามาเรียนรู้แล้ว
ภูมิใจในตัวเองค่ะ
ค่ะทำไมถึงสนใจเข้ามาเล่นเพลงขอทานคะ
อืม เป็นเพลงที่เพราะค่ะ และเป็นเพลงที่คนสมัยก่อนอนุรักษ์ไว้และร่วมสืบทอดต่อกันมาค่ะ
ค่ะเนื้อหาของเพลงบอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
อืม เรื่องการขอขนมห่อค่ะ เวลาวันออกพรรษา คนหนุ่มคนสาวหรือว่าคนแก่คนเฒ่าก็จะร้องเพลงไปขอขนมห่อในแต่ละบ้าน พอวันรุ่งขึ้นก็จะมาถวายวัดค่ะ
ปัจจุบันเพลงขอทานได้ถูกนำมาใช้เล่น ในกิจกรรมงานแสดงต่างๆ เพื่อเป็นการสร้างความบันเทิง และร่วมสืบสานวัฒนธรรมเพลงพื้นบ้าน ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย โดยไม่ถูกลืมหายไปจากสังคมไทย เช่นที่ผ่านมา สุภาวดีเนียมทอง โอภาสะทองเพชร สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย รายงาน